คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ คลิปนี้สำหรับมือใหม่เลย เพราะว่ามีหลายคนมากที่ inbox กันเข้ามา และก็อยากที่จะลองเรียนรู้นะครับ ซึ่งผมเข้าใจนะ เพราะว่าหลายคนเลยกลัวเงินหายนะครับ อยากจะลองแต่ว่าไม่กล้านะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะสอนแบบง่ายๆเลย โอนไปยังกระเป๋า Metamask ก่อนนะครับ เอาละทีนี้เราไปดูกันครับว่าต้องทำยังไงกันบ้างสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เลยนะครับ สมัครเว็บ Bitkub หรือว่า Binance ก็ได้ให้กลับไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับผม ทีนี้พอหลังจากสมัครเสร็จแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆสะดวกเล่น Binance นะครับ ให้ไปที่ Deposit and Withdraw นะครับ ในการฝากหรือถอนเงินนะครับ หลังจากนั้นนะครับแว่นขยายเห็นไหม ให้พิมพ์คำว่า ETH นะครับ ในการซื้อเหรียญเพื่อโอนไปยัง Metamask ก่อนเป็นครั้งแรกนะครับผม ให้กดเข้าไปเลย ในการกดก็คือกดเทรดเลือกเป็น BUSD นะครับผม วิธีการซื้อ BUSD เพื่อนๆอาจจะซื้อ P2P นะครับ หรือว่าโอนบัตรเครดิตหรือตัดบัตรเครดิตเข้าไปเป็นครั้งแรกก่อนก็ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีงบเนาะ ทีนี้ขออนุญาตกลับไปยัง Bitkub ละกันมันง่ายกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆฝากผ่านกสิกรมาเงินก็จะเข้า Bitkub เลย เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนจับมือทำนะครับ ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Bitkub ลงในโทรศัพท์มือถือนะครับ ทีนี้เมื่อเรา KYC ผ่านแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องยืนยันตัวตนพร้อมกับเลขที่บัญชีธนาคารแล้วถูกไหมครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่า wallet นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมผ่านมือถือเลยนะ ไปคำสั่งคำว่าฝากเงินบาทนะครับ THB แปลว่าเงินบาทนะครับผมฝากเข้าไป ทีนี้ถ้าเพื่อนๆ KYC กระเป๋าตังค์แล้วมันจะขึ้นด้านบนนะครับ ติ๊กถูกให้หมด แล้วก็ใส่ยอดเงินที่เพื่อนๆอยากจะโอนเข้าไปครับ ผมจะโอนครั้งแรก 300 เนาะ ทีนี้ให้กดยืนยันครับผม มันจะขึ้น QR code พร้อมเพย์แบบนี้เพื่อนๆสามารถกด Capture หน้าจอได้ หรือสามารถลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด QR code ได้ทำได้ทั้ง 2 แบบแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ผม Capture มันจะไวกว่านะครับ แล้วก็ปัดปิดโปรแกรม Bitkub ไป ทีนี้ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ ธนาคารที่เพื่อนๆผูกเอาไว้ครับ อย่างผมผูก KBank ไว้ผมก็จะเปิดเข้าไปที่ KBank ครับผม หลังจากที่เพื่อนๆเข้าไปที่ KBank นะครับคำว่าสแกนจ่ายและรับเห็นไหมครับ ข้างๆธุรกรรมให้กดคลิกเข้าไปครับ ทีนี้มันจะมีรูปภาพมุมขวาล่างให้กดคลิกเข้าไปครับ มันก็จะไปดึงรูปภาพเราที่เราถ่าย QR code ไว้มี 2 แบบเมื่อกี้ Print Screen เห็นไหม กับ Save QR Code เราก็เลือกแบบใดแบบหนึ่งมาแล้วกดคำว่าต่อไปครับ มันก็จะทำการหักเงินจากในธนาคารเรา 300 บาทนะครับ เพื่อที่จะส่งไปยัง Bitkub เพื่อนๆก็ตรวจสอบนะครับว่า Bitkub ออนไลน์หรือเปล่าเป็นบจก.หรือเปล่านะครับผมเลือกบัญชีธนาคารที่เพื่อนๆมีเงินครับด้านบน แล้วก็กดต่อไปเพื่อชำระทรัพย์สินที่จะจ่ายเข้าไปเพื่อซื้อโทเค็นเป็นจำนวนเงิน 300 บาทครับผม ทีนี้ตรงนี้ของผมมันไม่ได้เนาะเพราะว่ามันอัดหน้าจอนะครับ เพื่อความปลอดภัยเขาก็เลยเซฟไว้ แต่พอผมทำเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้เหมือนที่เพื่อนๆขึ้นนะครับทำรายการสำเร็จนะครับ กลับมาปุ๊บเห็นไหมเงินผมเข้ามาแล้วเป็น 334 บาทนะครับ จากตอนแรกผมมี 34 บาท ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปที่เหรียญไหนก็ได้แล้วโทเค็นใดก็ได้แล้วที่อยู่ใน chain พูดผิดที่อยู่ใน Exchange ของ Bitkub นะครับ สามารถซื้อ Bitcoin ได้ด้วยนะเนี่ยเข้าไปที่ Bitcoin ก็ได้นะครับผม ส่วนเรื่องการเทรดการซื้อการขายนี้เพื่อนๆก็ไปเรียนรู้เองอีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ยากแล้ว หรือดูจากคลิปนี้ก็ได้เพราะว่าผมจะซื้อ Ethereum ให้ดู สมมุติว่าเข้ามาผมซื้อ 1,200 นะครับ ผมอาจจะไปเลือกสีเขียวก็คือตั้งซื้อ หรืออาจจะไปเลือกที่สีแดงก็คือซื้อเลยทันทีที่มีคนขายนะครับ ผมก็เลือกซื้อเลยทันที แล้วก็เลือกราคาที่แค่ 1,200 นะครับ ผมจะเหลือค่าแก๊สไว้ประมาณ200กว่าบาท ทีนี้ผมก็จะได้เหรียญ ETH ที่ 0.02 เห็นไหมครับ พอผมกดทำการกดซื้อปุ๊บ เหรียญ ETH ของผมนะครับ ให้ไปดูด้านขวานะ ตรงปุ่มแดงคำว่าขายครับ ด้านบนจะเห็นว่า 0.02 เข้ามาแล้วนะครับ คือผมมี Ethereum เท่านี้แล้ว และเงินผมจะหายไปทั้งหมด 1,200 บาท ให้ไปที่รูปกระเป๋าตังค์และไปที่เงินของฉันครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับผม ก็อาจจะค้นหาคำว่าปุ่ม ETH หรือเหรียญอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการเนาะแต่เราซื้อเหรียญ ETH ใช่ไหม เราก็เลือกคำว่า ETH นะครับผม เราก็จะเห็นเหรียญ 0.02 คำว่าถอนครับ กดได้เลย โอเค เรากำลังโอนไป MetaMask Layer 1 เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะโอนเงิน 0.02 นี้ เลขกระเป๋าตังค์ของเรา Address นะครับ เมื่อเราติดตั้ง MetaMask แล้วใครยังไม่ติดตั้งไปดูคลิปนี้อีกครับ มีหมด ทั้งสมัคร Exchange ทั้งสมัครตามมานะครับ ให้กด Copy นะครับ วาง กระเป๋าตังค์ MetaMask ลงอาจจะดูใหม่นะ จะเร็วไป จะมีคำสั่งปุ่ม Copy เห็นไหมครับ ให้กด Copy มา 1163 นะ เหมือนเดิม ผมใช้กระเป๋านี้ในการสอนเพื่อนๆเนาะ กด Ctrl V ครับ เพื่อทำการวาง address ลงไป แล้วก็เช็คอีกรอบหนึ่งครับ Network ที่จะไปก็คือ ERC 20 ครับ เงินที่เราจะโอนครับ ให้กดคลิกที่เงินเลยก็คือโอนทั้งหมด เป็นจำนวนทั้งหมด แต่เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนจำนวนก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับผมเสียค่าธรรมเนียม 0.012 นะครับ กดคำว่าถอนเลยนะครับผมเขาก็จะให้ยืนยันก็คืออาจจะใส่พวกบัตรประชาชนวันเกิด หรือว่าเลขที่เบอร์โทรศัพท์4ตัวท้าย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสุ่มเจอนะครับ หลังจากนั้นอย่าลืมไปยืนยันที่อีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่รับชมกันเป็นประจำกำลังใจง่ายๆนะครับ จากเพื่อนๆก็แค่กดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่ง และกดแชร์ YouTube ที่เพื่อนๆคิดว่ามันดีให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้นะครับ หรือสามารถติดตามข่าวสารนะครับของบ้านบล็อกเชนได้ทั้ง Facebook และ Twitter มีข่าวสารทั้งหมด 3 เวลาเช้ากลางวันและเย็น หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ในอนาคต หรือไม่ว่าจะเป็นการเลือกเล่นเกมนะครับ IDO หรือรับของฟรีต่างๆ ก็สามารถเข้ามายังเพจบ้านบล็อกเชนได้เลยครับผม เครือข่ายที่เราเลือกที่จะส่งไปก็คือตัวเครือข่ายของ Mainnet นะครับผม เอาละหลังจากเราทำการกดถอนเสร็จปุ๊บสถานะเราก็จะขึ้นว่า รอนะครับ หรือว่า pending order เอาไว้นะครับผมกำลังประมวลผลประมาณนี้นะครับ หลังจากประมวลผลเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะเขียนคำว่าสำเร็จ เมื่อมันสำเร็จแล้วนะครับ เงินของเราก็จะถูกส่งไปเรียบร้อย เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหานะครับ ตรงนี้ให้กดคำว่าปุ่มช่วยเหลือเนาะเพราะว่าเขายินดี support นะครับ ในส่วนของ Bitkub ในส่วนนี้ support เร็วด้วยนะครับ ลองดู ถ้าโอนไปใน 5 นาทีไม่ผ่านอย่างเงี้ยครับ ต้องกด support แล้วทีนี้นะครับไปกดคลิกที่ MetaMask ดูนะครับ โดยเงิน 1163 ผมมีอยู่ที่ 0.01 เห็นไหม27 ดอลลาร์นะครับ ลองดูว่าเงินผมจะเข้ามาเท่าไหร่นะ ไม่เกิน 2-3 นาทีนะครับ ถ้าเกินไปสัก 10 นาทีแสดงไม่ใช่แล้วนะ ต้องติดต่อทาง Bitkub Exchange นะครับ นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ถ้าเราโอนผ่าน Exchange ไทยเนาะ มันก็สะดวกนะครับ ต่อการที่จะเราพูดคุยเพราะว่าเป็นภาษาไทย แต่ถ้าเป็น Binance อ่ะมันจะยุ่งยากหน่อย โอเค เงิน 0.035 ตอนนี้เข้ามา 0.02 แล้วเห็นไหม เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เงินก็กลายเป็น 50 ดอลลาร์ ก็เป็นอันจบในการโอนจาก Exchange ไทยเข้าอย่าง MetaMask นะครับ บน Layer 1 Chain Ethereum ของเครือข่าย Mainnet จบขั้นตอนนี้แล้วนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ยากไหม ถ้าใครยังคิดว่ายากหรือยังไม่เข้าใจก็คอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับ หรืออยากจะให้ทำตัวไหนที่เพื่อนๆสนใจก็ลองทิ้งข้อความดูนะครับ ถ้าเกิดผมว่างผมจะเข้ามาอ่านและเข้ามาตอบเนาะ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน แต่เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของโลกบล็อกเชน มันยังเป็นเรื่องที่ใหม่ครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะโอนไปแล้วผิดพลาดค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังดูให้ดี ดูให้ปลอดภัยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ